สวัสดีครับผมคลิปนี้ก็ต่อเนื่องจาก EP ที่แล้วเนาะคลิปที่แล้วที่ผมพูดถึง story ระหว่างดูไว้กับ Real Sense นะก็เป็น story ใน What City Multiverse ที่ต้องบอกเลยว่าโคตรจะมันแล้วเดือดมากๆนะผมไม่เคยเห็นดูไว้เนี่ยเดือดแบบนี้มานานแล้วนะผมสำหรับ story นี้นะจากที่ได้ติดตามไปในคลิปที่แล้วนะผมอันนี้ก็เป็นคลิปต่อเนื่องนะผมซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยก็เป็นฝั่ง Real Sense นะที่ต้องบอกว่ายำอาวุธดูไว้ไปได้1ชิ้นนะผมนั่นก็คือมีดนั่นเองแล้วก็รวมถึง มีการแจ้งใบเกิดขึ้นด้วยนะผมซึ่งทำให้บุญเรืองใช่ไหมที่โดนแดงไปนะผมส่วนดูไว้เองก็เขาบอกว่าจบ story นี้ก็จะแจ้งเหมือนกันนะผมเป็นอะไรที่ทั้งตื่นเต้นทั้งมันแล้วก็มีดราม่าแบบครบรสเลย story นี้เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมพาเพื่อนไปชมใน story นี้แหละนะผมซึ่งเป็น fight ที่เกิดขึ้นนะผมแต่พาเพื่อนไปชมในเหตุการณ์ต่อเนื่องแล้วกันนะผมซึ่งดูไว้เองก็เล่นเต็มต้องบอกเลยว่าเล่นสุดแล้วก็ในส่วนของเรียวเซนเองเนี่ยหลังๆมาเนี่ยรู้สึกว่าเริ่มจะบางลงนะผมหลังจากโดนย้ำอาวุธไปหลายๆคนเหมือนกันก็ทำให้มีทั้งอาวุธอย่าง dagger มีดหรือว่าปืนหายนะผมโดนดูไว้ย้ำเดี๋ยวพาเพื่อนไปชมใน fight แล้วก็มีเหตุการณ์แบบไล่ตัวหลุดของฝั่งดูไว้เนี่ยให้เพื่อนได้ชมเดี๋ยวไปชมคลิปกันครับไปเริ่มเลย
ฮะเนี่ย
หนีออกไปแล้ว6 คนมั้งเฮ้ยจอนจีมา โจคอยเอาจีกับจอนโจจีกับจีที่จอน
อะไรพี่ ข้างในเยอะเขาบอกข้างในเยอะ
ไหนวะ จอนจีมาตรงเนี้ย
เออนั่นตรงไปพี่นะขอเดา นี่ปะ
ส่งจีหาเพื่อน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 เออส่งจีหาเพื่อนส่งจีหาเพื่อน
อูพี่มันนี่
ส่งจีหาเพื่อนส่งจีรัวๆส่งจีรัวๆรัวๆรัวๆ เฮ้ยตรงกูตรงกูตรงกู เอาไอสัตว์เอา
เอา
เอา
อย่างเงียบนะมึงอย่างเงียบ
สวยพี่
เอาดิเอาดิ
สวยพี่ดูเหี้ยอะไร
เร็วไม่ไหวไม่ไหวเรียวเซนไม่ไหว เรียวเซนทำยังไงดีเรียวเซนจะหาวิธียังไงชนะที่เขาดีจะหาวิธีชนะพวกพี่เขาดีนะครับไม่ไหวอ่ะ
เล่นตามกลุ่ม
ไอรีนก็ทิ้งไอรีนก็ทิ้งไปอาภัพสัตว์ไอรีนก็ทิ้งไปอาภัพสัตว์โจลงไปโจลง
ล่วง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 
พี่โตผมเล่นนะ
สวยสวยแบน
ลุยลุยลุยลุหมดลุหมดขนาดลุหมด
โอ้ยไม่ไหวไอรีนก็ทิ้งไปทรมานแท้ไอรีนก็ทิ้งไป รอบนึงรอบนึง
สวยมากต่อยไปนะ
เป็นหมาเลยนะครับมือ
ไอ้เป้มึงไงกูไอ้เหี้ยมึงไงเก่งสวัสดีดิมึงไงเก่งสวัสดีดิ สวยเป้ไอ้เป้
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะน้องายแล้วค่ะ
ต
เอาแม่งก่อนเลย
พี่เต้หลัง
เบรกให้
พี่เต้
อุ้ยน่ากลัวจังเลยอ่ะ มึงทำเฮียอะไรปัญญาอ่อนไอสัตว์
ยาอ่อนไอ้เหี้ย
เนี่ยโง่
วาย
โง่โง่เนี่ยแก๊งโง่โง่
มันลงแล้วเฮ้ยมันลงแล้ว
พี่ข้างหน้า
แก๊งโง่โง่ แก๊งโง่โง่ เงียบเชียวเลยแก๊งมึงเงียบสัตว์ เฮ้ยดันมาหน่อยดันมาหน่อย ปืนยิงไม่ออกไปเย็ดแม่ เฮ้ยเฮ้ยเขาจะอุ้มหนี เฮ้ยอยู่นี่ตัวโกมันอุ้มเพื่อนอยู่เฮ้ย ช่วยเพื่อนหน่อย ช่วยเพื่อนหน่อย
พี่ตอนนี้
พี่ฟองหน่อยช่วยพี่ฟองหน่อย
จะหนีไปไหนไอ้ส้นตีนไอ้เหี้ย ควาย แก๊งอย่างโง่แก๊งอย่างโง่
ถอยหน่อยถอยหน่อย
แก๊งอย่างโง่ ไม่เห็นมีเหี้ยอะไรเงียบเก็บ ไม่เห็นมีเหี้ยอะไรเงียบกิ๊บ เฮ้ยโทษแมน เหี้ยพวกมันไอสัตว์ อาจจะไปไหนดีจะไปไหนดี
จะร้องเหรอมึงจะร้อง
จะไปไหนดีโง่โง่ขนาดนี้จะไปไหน
ควายสัตว์
โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวจะทำยังไงดีต้องทำไงดีตัดคนดูไว้ตัดคนดูไว้ยังไงดีตัดคนเขายังไงดีให้เขาพูดคำหยาบให้เขาพูดคำหยาบแล้วบอกนายกดีกว่าบอกนายกดีกว่าบอกนายกดีกว่า
ร้องไห้เปล่า ร้องไห้หรือเปล่า ร้องเปล่า
บอกนายกดีกว่าไม่ไหวแล้วบอกนายกดีกว่า
กูถาม เฮียเล่นปัญญาอ่อนอย่างมึง
บอกนายกดีกว่าบอกนายกดีกว่าไม่ไหวแล้ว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  ไม่ไหวแล้วบอกนายกดีกว่าไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ปล่อยมันได้เว้น
เฮ้ยผมว่าพอๆกันผมว่าพอๆกันนะเว้ยพี่พอๆกันอยู่นะเว้ย
เอาอะไรไม่พอ
พอก็เฮียแล้ว
พอกัน
เออเราก็1 ต่อ 1 1 ต่อ 2อยู่แล้วปืนเขาขึ้นมาแล้วนะพี่ปืนเขาขึ้นมาแล้วเห็นป่ะปืนเขาขึ้นมาแล้วนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะปืนขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยระวังโดนยิงตกเด้อ
ตรงนี้มาออกดิกูยิงไม่ได้มาออก
ปืนอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยนะปืนอยู่ฝั่งนู้นหมดเลย
ไม่แต่จริงๆให้มันยิงก็ได้นะเว้ยกระสุนมันจะหมดดิ
เออพี่โฟงเลิกยิงดิเฮียรวยเหรอ
เขายิงตกตึกเด้อ
เออยิงที่รวยเหรอ
มันยิงถึงเหรอพี่เอ็ม
เดี๋ยวว่ากันตรงนี้อะไรเขา
ถึงปะ
ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึงไม่ถึง
ลองดิไอโบลองยิงดิไอโบลองยิงดิไม่ต้อง
ไม่ถึง
ต้องให้ลุงโฟลองยิง
ฝั่งนี้5 คน 6 คนบันไดฝั่งนี้6 คน
ขึ้นมายังขึ้นมายังแล้ว
สอง
เกิน6อ่ะฝั่งเนี้ย
12
เกิน6อ่ะ
ฝั่งนี้เท่าไหร่
ฝั่งนี้12 คนกำลังขึ้นมาเรื่อยๆ
เฮ้ยผมว่าต้องแบ่ง
เอาแทงบังไว้นะครับลุงเพราะว่าฝั่งเนี้ยยิงลุงไม่ได้
ต้องแบ่งคนละฝั่งว่ะพี่
ยิงลุงได้ลุงเอาแทงบังไว้
ก็แบ่งคนละฝั่งไง
แบ่งเลยเลือกเลยพี่เลือกเลย
เฮ้ยเจ้าปืนเขาขึ้นมาแล้วบอกนะเว้ย
ไม้สามนะ
มาแล้วพี่เมื่อกี้มันขึ้นปืนขึ้นมาแล้วครับคนนึงเมื่อกี้
ปืนมันโฟกัสยิงไอ้นี้นะเว้ยยิงไอ้นี้มันนะเว้ยยิงไม้มันนะเว้ย ดูไม้เป็นหลักอ่ะไอ้เขาเยอะ
เราถึงแล้วบอกนะ
ปืนเราขึ้นไป
เริ่มขึ้นมาแล้วเขาเริ่มขึ้นมาแล้วเขาเริ่มขึ้นมาแล้ว
ขึ้นต่อกันเรื่อยๆนะ
ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งขึ้นบ้าอีกฝั่งหนึ่งขึ้นบ้า
อีกฝั่งหนึ่งดูด้วยเฮ้ยไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันด้วยไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันด้วยอย่ากอ
ฝั่งมันต้องดูลุงโฟดูอยู่
ต้องโฟกัสบันไดนี้เว้ยบันไดนี้ไม่มีปืน
อย่ามัวกระจุกอย่ามัวกระจุกนะเว้ยพี่แทงกันเองผมว่า
กูจะแทงมึง โทษโทษโทษ ดีใจนิดหน่อย
มาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
มาแล้วนะเข้ามาเข้ามานะเข้ามาแล้ว
เฮ้ยฝั่งไหนขึ้นก่อนอย่าทิ้งฝั่งนั้นนะเว้ยพี่อย่าทิ้งนะอย่าทิ้งนะเว้ย
ฝั่งมึงเนี่ยปืนเขาอยู่ข้างเราปืนอยู่ข้างเรา
เอาเลยเอา
เลยนะ
ขึ้นขึ้น
มาแล้ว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 
ขึ้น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 
กูไม่หล่นกูไม่หล่นกูไม่หล่นขึ้นไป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 
คนเดียวพอคนเดียวพอคนเดียวพอ
มาเล่นเล่นเล่น
ขึ้นมาอีกขึ้นมาอีก
ไปไม้ไม้อย่าลุมเยอะ
เยอะเยอะ
อย่าลุมเยอะ
อย่าไปตอมเยอะ
เล่นไปฝั่งนู้นเล่นไปฝั่งนู้นเล่นไป
ตายตายไป
ไปอุ้มไปอุ้มไป
หลังเอาหิ้วไป
ไปอุ้มไป
ฝั่งนี้ขึ้นแล้วฝั่งนี้ขึ้นแล้ว
ไอ้เหี้ยปืนโง่จัด
ดูไม้ดูไม้ดูไม้
ไปไปพี่ไปไปไป ไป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 
โง่จัดโง่จัด
เพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยหรือเซน
ไปตาย
เฮ้ยเดี๋ยวเซนมึง
ขึ้นหน่อย รอปืนหน่อย
เหี้ยอะไร
กาย
มันเอาเพื่อนไปพี่มันเอาเพื่อนไปพี่เอาเพื่อนไป
กาย
โง่ไอ้เหี้ย
มันเอาเพื่อนเราไปพี่
กายแทงไปกาย ขอไปหาเพื่อนกลับมาน้อง
อยู่ชุบจงอยู่ชุบจงอยู่ชุบจงอยู่
เฮ้ยไอ้เทสตายนะไอ้เทสตาย
ตายตายชุบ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 ตาย
เดี๋ยวของ
ชุบเพื่อนหน่อย
เอาเพื่อนก่อน
เพื่อนก่อนตาย
ชุบเพื่อนหน่อยเฮ้ยชุบเพื่อนหน่อย
ชุบเพื่อน
ขึ้นมาช่วยใครวะ
ไอ้โฟกัสชูโฟกัสชู
ชุบหน่อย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 
ตายสี่แล้ว
เอาเพื่อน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 ด้วยลูกน้ำเนี่ยลูกน้ำ
ไปเลยทำปั๊มก่อน
มันโดดลงไป
แกขยะเนี่ยแล้วชุบแล้วพี่หลงแคนหน่อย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 
ช้าก็ไม่ไหว
แล้วเจน เฮ้ยไอชิปโต๊ะ ไม่เดี๋ยวไปเวงเกิกไป
ตัด
ลงนะลงนะลงนะไปเอาชิปก่อน
แยกปล่อยไปนี่ดิ
เพื่อนเราใครตกไปวะไม่มีใช่ปะมีชิปตกมีชิปตกเดี๋ยวไปเอาให้ไปเอาให้
ระวังพี่ระวัง
เอาศพออกมาครับเอาศพมาอุ้มศพมาอุ้มศพมาอุ้มศพมาแล้วลงอุ้มศพมาแล้วลงอุ้มศพมาแล้ว
ค่อยลงนะ
ง่ายกว่าใช่ยาวๆลงง่ายกว่า
พี่ถ้าผมโยนศพลงไปได้
คนที่ตกลงมาก่อน
ฝั่งนี้จะลงบันไดแค่ทีเดียวนะแล้วก็เดิน
นั่งไป
เฮ้ยเพื่อนเราตกอ่ะ
สลับสามหนึ่งเพื่อนพี่โนเราจะเอาไปกี่ศพ
อ้าวหลบเลยจัดให้นัดหนึ่ง แตกแตกยังแตก ขอไม้หนึ่งได้ปะหลบให้หน่อยปะพี่ยิงให้
เดี๋ยวตามให้เดี๋ยวตามให้กูตามให้ก่อนไม้หนึ่งให้
หลบหลบหน่อยหลบหน่อยหลบหน่อยมีปืนเดี๋ยวยิงให้หลบหน่อยหลบหน่อยหลบหน่อยหลบกูหน่อย ยางมันแตกนะ แตกยัง แตกอีกยางแตกแล้วยางแตกอีก
มันหนีอีกแล้วหรอ
ยางแตกสามยางแล้วเพื่อนค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นมันแตกสามยางแล้ว
ได้ครับพี่ได้ครับพี่
เออค่อยๆค่อยๆค่อยๆระวัง ล้อมหนึ่ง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  หล่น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 
ผม
หล่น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 หมดหล่นหมดหล่นหมด ปืนยิงเฮียไม่ออกวะ
เฮ้ยปล่อยให้เพื่อนเคลียร์เลยมึงไปเคลียร์
รีบไป
เอ้ยกูเอง นี่เนี่ย
ไอ้ก๊อตโดนนะ
ลงไป
ที่เหลือไปเลยที่เหลือไปตัวเล็กเลย
พี่ไปตีเราขึ้นรถเลยพี่ไปตี
แล้วมันจะลงน้ำ
ไอโจมาตีตัวล่างนี้มันจะวิ่งลงน้ำ
โจมาตีเร็วดิโจเร็ว
เยับหน่อยพี่ยับหน่อยยับออกหน่อย
กดให้ไม่เดิน
ยาโจโทษ ไปมึงเล่นไปมึงเล่นไปมึงเล่นไป
สวยโจอีกตัวหลบไปโจไปโจออกออกให้หมดออกให้หมดออกออกออกให้หมดออกให้หมดพี่กดเองออกออกให้หมดออกให้หมดหลบออกให้หมดหลบออกให้หมดเลย
เดี๋ยวรอในน้ำให้กูมีมีดกู
ผมมีมีด
โจตีให้ตายเออรอตายไหม
ตาย
สวยเอามา
เอาพี่ก๊อตไปนะ
ต่อเอาศพไปหน่อยศพไปหน่อยพี่
ปล่อยเลยปล่อยเลย
ไปไปไปเร็ว
ๆนี่พี่คุณนะ
ต่อให้คุณเลย
ครับผมหลังจากที่ได้ชมคลิปไปนะผมก็มีไฟเกิดขึ้นบริเวณแถวแถวเขาเรียกว่าอะไรอะค่ายทหารนะผมก็โอ้โหเป็นฝั่งดูไว้ที่แบบตามหาจนเจอนะผมแล้วก็ตีฝั่งของเรียวเซนจนหมดเลย แล้วก็มีเหตุการณ์อย่างตรงตึกซึ่งเรียวเซนเนี่ยมาหลบนะผมด้วยสมาชิกแก๊งที่น้อยกว่านะผมเริ่มจันบางตาละนะผมก็มาหลบอยู่บนดาดฟ้าก็โดนดูไว้ตีไปนะผมแล้วก็อุ้มไปหลายเคสนะผมรวมถึงเหตุการณ์ที่เฉินเองนะผมมาไล่หาตัวหลุดนะผมดูไว้นะผมโหต้องบอกว่าดูไว้เนี่ยเขาจะใช้วิธีการเล่นที่ เป็นระบบมากแล้วก็เขาเรียกว่าเซตทีมกันเร็วนะผมก็คือจะไม่ให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยตั้งตัวได้ทันเลยเหมือนรวมจุดกันเร็วมากนะผมมาเร็วมากถ้าเพื่อนอยู่ตรงไหนเจอตรงไหนเนี่ยก็คือรวมมันแบบแป๊บเดียวถึงตัวเลยครับผมแล้วก็พร้อมกับเขาเรียกว่าตีหน่วยงานด้วยนะผมหลักๆเลยดูไว้เนี่ยจะค่อนข้างที่จะไฟกับหน่วยงานบ่อยเขามั่นใจว่าสามารถที่จะปิดได้นะผมก็เลยเล่นกับหน่วยงาน ซึ่งหลาย ๆ เหตุการณ์เนี่ยก็คือหน่วยงานเนี่ยโดนดูไว้ตีล้มหมดเลย ซึ่งการที่ดูไว้เนี่ยเปิดตีหน่วยงานเนี่ยมันทำให้เพื่อนที่กำลังอุ้มอยู่อุ้มได้สะดวกขึ้น โดยที่ไม่มีหน่วยงานเข้าไปเขาเรียกว่าไล่เคสนั่นเองนะผมซึ่งเป็นแผนที่ดูไว้ใช้เล่นวิธีนี้บ่อยมากนะผมก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดูไว้ชิงความได้เปรียบตรงนี้ไปครับผมส่วน story นี้มันก็ยังไม่จบแต่ด้วยสกอร์ที่มันห่าง แล้วก็ฝั่งของเรียวเซนเองเนี่ยรู้สึกว่าจะบางตาลงหลังจากที่โดนย้ำไปหลายคนนะผมซึ่งสกอร์ตอนนี้มันก็ 88-9 นะผมซึ่งมันก็โหห่างกันไกลอ่ะ ผมเดานะ story นี้ไม่ต้องเดาอ่ะเอาเป็นว่าให้ทายเลย ก็เป็นการันตีเลยนะผมเป็นดูไว้ที่สามารถเอาชนะไปได้ แต่ไม่รู้ว่า story นี้มันจะจบแบบเขาเรียกว่าจบแบบ สวยงามหรือเปล่า เพราะว่ามันก็มีแบบแจ้งใบกันหลายเหตุการณ์เหมือนกันแจ้งใบกันเยอะมากนะผมยังไงก็ติดตามมันต่อไปเนาะสำหรับ story นี้นะผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ